ควายมาจากอุทัยเลือดร้อยเลยครับ เพิ่นซื้อมาฟาร์มใหญ่เพิ่นซื้อมาไหมครับ มีลูกชายตัวหนึ่งเดินตามเป็นลูกของเจ้านครหลวงครับผม รายการที่สองครับ ตัวนี้เป็นแม่ท้องครับ แม่สาวแม่ท้องครับบ่าวต้อม
โอ้ยรายละเอียดเป็นไงครับพี่นุ
ตัวนี้เป็นคือลูกสาวหยกมงคลครับ มีใบมีเอกสารชัดเจนครับผมตามครับบ่าวต้อมแม่ท้องครับผม แม่สาวท้องแรก
เพิ่นสูงหลายปานใดพี่นุ
143ครับบ่าวต้อมครับเนี่ย
โอ้สูงนี่เนาะพี่นุเนาะ
แมนกล้วยขาดน้ำเลี้ยงสิครับผลหางกระล้น
โอ้เพิ่นคือท้องใหญ่แท้มันท้องบ่ครับ
ท้องแล้วครับท้องได้6 เดือนแล้วครับ
เพิ่นครับพี่นุนี่คือรายการที่
รายการสุดท้ายครับบ่าวต้อมครับตัวนี้ครับ
5 เนาะ ครับ
อนาคตพ่อพันธุ์ครับเกิดจากแม่ไส้ใหญ่ไส้ยักษ์เลยครับได้มาจากฟาร์มใหญ่มาเลยครับเนี่ย
เพิ่นเป็นลูกผู้ใดคือกระดูกแข้งขาดีนะครับพี่นุ
ลูกเก่าเจริญครับผม
ครับพี่นุสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวต้อมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คอกควายฮ้อยนุครับผม
คลิปนี้มีจากรายการครับ
ครับคลิปนี้มีหารายการครับบ่าวต้อมครับมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยราคาถูกๆย่อมเยาครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาเอาครับไปคัดสีสวีวันเอาครับ อันนี้ชุดนี้ยกคอกมาจากฟาร์มใหญ่เลยครับ
โอ้ย มีแต่แม่ใหญ่เราพี่นุเนาะ
ครับมีแต่แม่ใหญ่ๆแล้วครับนี่ครับ
แม่ใหญ่ๆแม่ลูกหนาเลี้ยงเด้อพี่น้อง
ครับผม
ในราคาพอซื้อพอต่อนะครับ
ครับในราคาย่อมเยาเลยครับ
เอาคมแรกครับพี่นุเป็นไงครับ
ไอ้โคมแรกนี่ก็คือควายมาจากอุทัยเลือดร้อยเลยครับเพิ่นซื้อมาฟาร์มใหญ่เพิ่นซื้อมาไหมครับ มีลูกชายตัวหนึ่งเดินตามเป็นลูกของเจ้านครหลวงครับผม
โอ้ยจากเดือนแล้วครับ
ลูกเพิ่งได้5 เดือนครับบ่าวต้อมครับ
โอ้ใหญ่ในขานี้เนาะพี่นุเนาะ
แม่ครับแม่เพิ่งกระทับได้1 เดือนแล้วล่ะครับผม
แม่มันสูงบ่ให้นุ
แม่เพิ่น146ครับผม
ใหญ่คักเนาะ
แม่นครับ146 ครับ
โอ้ยพี่น้องครับสะอ่อนควายหอยนูแต่ละโคมนะครับ
มีแต่ใหญ่ๆบึกๆเลยครับเนี่ย
หน้าเขาเพิ่นพี่น้อง
ครับหน้าเขาบอกใหญ่เลยครับ
โอ้ยหน้าเขาลังการคักหอยนู
แม่นอลังการครับกล้วยใหญ่ตัวนี้ใหญ่ยักษ์เลย
กระดูกแข้งขากับบ่แพ้โคมไหนนะครับ
แม่นครับตัวนี้กระดูกแข้งขาใหญ่กล้วยหนาเลี้ยงหนาพัฒนาตัวหนึ่งล่ะครับตัวนี้
จังสี่เด้ฮนุเปิดไว้หลายไปไหนครับ
เปิดไว้ในราคา 79,000 บาทครับบ่าวต้อมครับ
โอ้ยพี่น้องแม่ว่าไงครับสะอ่อนนะครับสะอ่อนแม่เพิ่นแล้วก็สอนการใจลูกเพิ่น เพิ่นก็ให้ลูกดีเนาะให้หนูเนาะให้ลูกเก่งเลยนะครับ
ครับให้ลูกดีสุดยอดเลยครับตัวนี้
โอ้ยหน้าลูกเพิ่นให้หนู
ครับเห็ดพอพันธุ์เลยนะครับนี่คือพอป่ะครับลูกนครหลวงนะครับตัวนี้
โอ้ยเขาใหญ่พี่น้อง
แม่นครับ
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเลยนะครับ
เกียรติประกวดเลยครับตัวนี้
กระดูกแข้งขาเพิ่นใหญ่ดีเนาะให้หนูเนาะ
แม่นกระดูกแข้งขาใหญ่ดีครับ
ไอ้บันไทยแม่เพิ่นพี่น้องป้าบันไทยใหญ่นะครับ
ครับบ้านไทยไงครับตัวนี้ครับ
โคนหางใหญ่ยาวชัดเจนนะครับ เอาย่างให้พี่น้องในเบื้องจะรอบนะครับ แม่เพิ่นแม่พี่น้องโค้งสร้างไหมครับโอ้ใหญ่เลยครับ
แม่ใหญ่ๆ ยักษ์ๆ จังซี่บ่ควรพลาดครับบ่าวต้อมครับ
จังซี่แล้วฮ้อยนุ คันมีเงินในช่วงนี้เนาะ
แม่นครับ
ซื้อเก็บไว้นะครับพี่น้อง
แม่น ราคา 6-7 หมื่นนี่ได้ตัวไงครับสมมุติ
โอ้ย ตะกี้นี่ 6-7 หมื่นนี่ได้ 137 38 พี่น้อง
แม่นครับ เดี๋ยวนี้ 146 47 พุ้นเด้ตัวนี้
เนาะฮ้อยนุเนาะ
ครับ ไปครับคุณลูก อ่ะ
มาเลยครับ โอเคครับ เอาซะไหนทางฮ้อยนุนะครับ ทวนเลียดให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนะครับ
ครับผม แม่นี่ก็คือแม่สายอุทัยเลือดร้อยครับผม ไอ้มีลูกเดินตามตัวหนึ่งเป็นลูกเจ้านครหลวงครับ ไอ้ส่วนสูงสูง 147 นะครับเด้อ ฮ้อยนุรับประกัน 146 ครับ ฮ้อยนุเปิดไว้ในราคา 79,000 บาทครับผม ครับ ควายดีๆ ควายใหญ่ๆ ครับ ราคาถูกๆ ราคาย่อมเยาครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับ พี่น้องสู้เท่าไหร่ไหวเท่าไหร่ให้คุยกับทางฮ้อยนุเด้อครับ ควายแม่ใหญ่ทรงลูกดีๆ นะครับ ใหญ่หนาลึกนะครับ บ่ควรพลาดเด้อพี่น้อง เอา โอเคครับ ฮ้อยนุ เบิ่งตัวใหม่ครับ ครับ ฮ้อยนุ นี่คือรายการที่ 2 นะครับ
ครับ รายการที่ 2 ครับ ตัวนี้เป็นแม่ท้องครับ แม่สาวแม่ท้องครับบ่าวต้อม
โอ้ย รายละเอียดเป็นไงครับฮ้อยนุ
ตัวนี้เป็นคือลูกสาวหยกมงคลครับ มีใบ มีเอกสารชัดเจนครับผม สถานะท้องเจ้าโชคครับ ไอ้ท้องได้ 5 เดือนนะครับบ่าวต้อมครับ ส่วนสูงสูง 139 ครับ ฮ้อยนุเปิดไว้ในราคา 39,000 บาทครับผม
กระดูกแข้งขาใหญ่เนาะฮ้อยนุ
แม่น เนาะ กระดูกแข้งขาใหญ่ โคนเขาใหญ่ หน้าเขาใหญ่ครับ
เดี๋ยวขอเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ ป๊าด หน้าเขาเพิ่นไหมครับ
แม่น หน้าเขาใหญ่ครับ หน้าเขาใหญ่ เขาทันสมัยเลยครับ
พี่น้อง ควายแม่ยังคือหน้าเขาใหญ่นะครับพี่นุ
เขาใหญ่ โคนหางใหญ่ครับ ท้ายดีครับผม
กระดูกแข้งขานี่ใส่ได้อย่างมากเลยครับ
แม่นครับ
เอาย่างให้พี่น้องเบิ่งจักรอบเลยครับ ท้องได้ 5 เดือนติครับ
แม่นครับ ท้องได้ 5 เดือน เบิ่งโคนหางเพิ่นครับ โคนหางเพิ่นบักใหญ่
ความสูงเพิ่นหลายปานใดเฮ้ยเนาะ
139 ครับผม
โอ้ เพิ่นยังไปได้อีกไกลเนาะ
แม่นครับ อนาคตใหญ่ได้อีกไกลครับ
ผมมักหน้าตาเพิ่นไหมครับ ผมว่าหน้าตาเพิ่นเขาใหญ่ดีไหมครับ
แม่นครับ หน้าตาใหญ่ดี
เอามาเลยครับ นี่พี่น้อง ท่าย่างท่าเดินปกติดีนะครับ เอาสั้นให้ทางฮ้อยนุนะครับ ทวนเลียดให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนะครับ
ครับผม ตัวนี้ก็คือลูกสาวของไอ้เจ้าหยกมงคลครับผม สถานะท้อง 5 เดือนครับ ท้องกับเจ้าโชคครับผม ส่วนสูงสูง 139 ครับ ฮ้อยนุเปิดไว้ในราคา 39,000 บาทครับ พี่น้องท่านใดสนใจโทรหาฮ้อยนุด้วยครับเด้อ กับเบอร์โทร 092-967-6988 ครับผม ไปเบิ่งตัวต่อไปครับ บ่าวต้อมครับ
ครับ ขอบคุณครับ ไปครับ ครับพี่นุนี่คือรายการที่3นะครับ
ครับรายการที่3ครับบ่าวต้อมแม่ท้องครับผม แม่สาวท้องแรก
เพิ่นสูงหลายปานใดพี่นุ
143ครับบ่าวต้อมครับเนี่ย
โอ้สูงนี่เนาะพี่นุเนาะ
แม่นกล้วยขาดน้ำเลี้ยงสิครับผลหางกระล้น
โอ้เพิ่นคือท้องใหญ่แท้มันท้องบ่ครับ
ท้องแล้วครับท้องได้6 เดือนแล้วครับ
เพิ่นท้องตัวใดครับพี่นุ
ท้องครับไอ้ลูกของเบิ้มพันล้านครับเป็นควายคุ้มฝูงครับผม
โอ้ยพี่น้องแม่นี่แม่ครับแม่สาวแข้งขายาวๆครับ เดี๋ยวพาเบิ่งหน้าตาครับ
หน้าตางามครับตัวนี้
โอ้ตัวนี้เขาก็ใหญ่นะพี่น้อง
แมน
โอ้ควายไม่เชื่อเป็นสายเป็นเขาใหญ่เนาะพี่นุเนาะ
แมนครับหน้าคมดีครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนนะพี่น้อง
ควายเพิ่นนอนน้ำดำมานะบ่าวต้อม
โอ
ได้มาถือกระแบงพี่น้องถือครับกล้วยยกฝูงมาครับผม
้ ตัวนี้นี่ให้โนเปิดให้พี่น้องแพงบ่ครับ
39,000 บาทครับส่วนสูง 143ครับผม
แม่ใหญ่กับท้องพร้อม
พูด แมนผู้ใดมากล้วยสูงกล้วยใหญ่กล้วยสูงครับเอาไปเลี้ยงเอาครับตัวนี้
โอ้ยให้โนยังให้ต่ออยู่นะครับ
บ่ควรพลาดครับ
เอาเห็นย่างให้พี่น้องในเมืองจะรอบนะครับ
นี่แหละครับบ่ต้อมใหญ่ๆยาวๆสูงๆ
โอ้ยลูกแรกพี่น้อง
ครับ
เพิ่นยังไปได้อีกไกลนะครับ ความสูง145บ่อยู่เนาะให้หนูเนาะ
แม่นเฮ้ยขึ้นมาเนี่ย147 48แล้วครับเพิ่นควายแก้วคู่แรกได้ครับเนี่ย
เบิ่งดูพี่น้อง
ครับ
ควายแม่สาวในขณะนี้ถือว่าสะได้เลยนะครับกระดูกแข้งขายาวเล็บหนาครับ
แม่นครับ เราก่อพันธุกรรมเพิ่นดีครับว่าท่านเพิ่นบ่สูงมานี่ดอกว่าต้อม
เนาะให้หนูเนาะ
ครับควายแค่ขาดน้ำเลี้ยงซื่อครับ
โอ้เบิ่งดูพี่น้องแข้งขายาวคักไหมครับ เอาสั่นให้ทางห้อยนูนะครับทวนเลียดให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนะครับ
ครับผมกล้วยตัวนี้เป็นกล้วยแม่สาวครับผมไอ้ส่วนสูง 143นะครับเด้อหอยนูเปิดไว้ในราคา 39,000 บาทครับสถานะท้อง6 เดือนครับท้องครับลูกจะเบิ่มพันล้านนะครับเด้อ ครับผมไปเบิ่งตัวต่อไปเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับขอบคุณครับไปครับเป็นตัวไม้ครับ ครับพี่นุนี่คือรายการที่4นะครับ
ครับผมรายการที่4บ่าวต้อมครับผม
ละเอียดเป็นไหนครับพี่นุ
ครับตัวนี้ก็คือสายเพชรอุดรครับผมไอ้แม่เพิ่นเป็นลูกดาวเหนือครับผม
เพิ่นสูงหลายป่ะครับ
137ครับบ่าวต้อมครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นของแถมพี่ให้น้องไปแล้วกัน
แต่ว่าเพิ่นท้องติครับพี่นุ
ท้องครับผม ท้องได้ 7 เดือนแล้วครับตัวนี้ท้องใหญ่ๆเลยครับ
โอ้ โอ้ท้องใหญ่แล้วนะครับ
ครับ
ราคาพี่นุเปิดไว้หลายปานไหนครับ
เปิดไว้ 33,500 บาทครับผม
โอ้พี่น้อง
ผู้ใดเงินหน่อยครับเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาได้ครับตัวนี้
แม่ว่าไงนะครับ เอาย่างให้เพิ่นเบิ่งบันไทยเพิ่นนะครับ
ครับ
โอ้ยซ้ำสื่อ1ใน2เลยพี่น้อง
ครับซื้อหนึ่งได้สองได้ครับตัวนี้
แม่เพิ่นท้องพร้อมนะครับ
ครับ
มาเลยครับ โอ้หน้าตาเพิ่งงามเลยครับฮ้อยนุ
แม่นหน้าตาเพิ่นก็งามครับผม
ตาแต้มแจ่มจ้ำครบชัดเจนนะครับพี่น้องหัวใหญ่หัวโหนกนะครับ
ครับ
เอาสั้นในทางฮ้อยนุนะครับทวนเลียดให้พี่น้องฟังอีกรอบครับ
ครับผมตัวนี้ก็คือสายเพชรอุดรนะครับเด้อฮ้อยนุเปิดไว้ในราคา 33,500 บาทครับสถานะทองในร้านเบิ่มพันล้านนะครับเด้อทองได้6 เดือนครับผม
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
สูง137ครับผมผู้ใดสนใจราคาย่อมเยาก็ให้โทรมาครับบ่ควรพลาดครับตัวนี้ครับ
โอเคครับไปเบิ่งตัวไม้เนาะฮ้อยนุเนาะ
ครับผมไปเบิ่งตัวใหม่ครับตัวสุดท้ายครับผมบัดนี้
ครับ ครับฮ้อยนุนี่คือรายการที่
รายการสุดท้ายครับบ่าวต้อมครับตัวนี้ครับ
5 เนาะ ครับ
อนาคตพ่อพันธุ์ครับเกิดจากแม่ไส้ใหญ่ไส้ยักษ์เลยครับได้มาจากฟาร์มใหญ่มาเลยครับเนี่ย
เพิ่นเป็นลูกผู้ใดคือกระดูกแข้งขาดีนะครับฮ้อยนุ
ลูกเก้าเจริญครับผม
โอ้ยกระดูกแข้งขาเพิ่นพี่น้อง
ครับเกลูกแข้งขาหางโค่นหางครับใหญ่สุดยอดเลยครับ
อายุและความสูงนะครับฮ้อยนุ
อายุเพิ่งจะได้10 เดือนครับบ่าวต้อมครับส่วนสูงสูง135ครับผม
แต่ว่าโครงสร้างกระดูกแข้งขาเพิ่นมาคักเนาะ
แม่นครับโครงสร้างกระดูก ไอ้แข้งขากระดูกโครงสร้างมาดีครับผม
ปาดหน้าเขาพี่น้อง
ครับเขาคือเขาสมัยใหม่เลยครับเนี่ย
เขาสมัยใหม่นะครับเขาได้ใจนะครับเขาทรงเสียนะครับพี่น้อง
เขารอเลย แม่นครับเขาทรงเสียเลย
โอ้ได้เบิดเลยครับแข้งขายาวไงเล็บหนาชิดดีนะครับ ลำตัวยาวสไตล์ของเก้าเจริญเนาะให้ดูเนาะ
แม่นแม่นครับผม
ราคาให้ดูเปิดไว้เลยครับ
เปิดไว้ 37,000 บาทครับผม
กับอนาคตพ่อพันธุ์งามๆเนาะให้ดูเนาะ
แม่นครับย่ำๆใหญ่ๆรอๆเนี่ยเหรอครับ
ย่างให้พี่น้องในเบื้องจับรอบนะครับ มาเลยครับโอ้ทางยางแม่พี่น้อง ยางดียางงามคักนะครับ พอครับ
เอาเลย
จะทารอให้พี่น้องดูเบื้องจักหน่อยนะครับจึ๊บ โอเคครับ เอาสั้นในทั้งหอยนูนะครับทุเรียนให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบครับ
ครับผมตัวนี้ก็คือลูกชายของเก้าเจริญนะครับเด้อฮ้อยนุเปิดไว้ในราคา 37,000 บาทครับส่วนสูงสูง135อายุ10 เดือนครับผมนี่ก็คือตัวสุดท้ายเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับ
ครับผมครับก็ฝากไว้คือเก่าเหมือนเดิมครับซื้อขายงัวควายแลกเปลี่ยนงัวควายครับให้คิดฮอดคิดถึงฮ้อยนุนะครับเด้อโทรมาเบอร์ 092-967-6988 ครับ ID ไลน์เบอร์นี้เบอร์เดียวกันครับผม Facebook กับเฮียนุควายซิ่งนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณทีมงานบ่าวต้อมนะครับเด้อที่มาไอ้ถ่ายควายงามๆให้พี่น้องได้เลือกได้ชมกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ